แสบจริง
สวัสดีค่ะ พบกับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง พบกับอีกหนึ่งวันนะคะ กับบรรยากาศก่อนซ้อมเต้นค่ะแม่ค่ะปิ้งหมูกับมาคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้เอ้ามื้อนี้คือบ่มีควันเป็นหยัง
ๆมันนี่ขายดีค่ะหมดแล้วค่ะ
เป็นขายดีหรือเอามาหน่อยจ้า
ขายดี
<laughs> ขายดีพี่น้อง เพิ่นก็สิขายคือเก่าเนาะค่ะก็สิมีสาหร่าย พี่น้องมีสาหร่าย
สาหร่ายมาเตเซ่
สาหร่ายมาแต่เสเอ้ยสาหร่ายหัก
อ่า
สีจ้า
มาเตเซ่มาเตเซ
ก็จะมีน้อง่จินค่ะ น้องจิน น้องจินเพิ่นก็สิมาทักทายไปพี่น้องคือเก่าเนาะเป็นประจำเพิ่นว่าเพิ่นก็สิทักทายพี่น้อง ชาว FC เนาะค่ะ ค่ะ ขนม
สวัสดีค่ะ คุณพี่วิรุธจ้า
ค่ะ แล้วก็มีพี่เอ็นมารอซ้อมค่ะ พี่น้อง พี่เอ็นแล้วเบิงแล้วเบิงบอลเล่บอลเล่บ่เอื้อย
มึงมาเลยจ้า
จ้า
มาเลยไทย
บอลเล่ไทยเป็นจังไดแล้ว
เอาทายทายลงเลยล่ะ
<laughs> มัน
นำลงนำลง
จ้า อันนี้ก็พี่พี่ตลกนะคะ ค่ะ
สวัสดี
ซื้อหยังจ้าสวัสดีค่ะ เอ้ยซื้อหยังจ้า
ชื่อดาวันจ้า
ดาวันเป็นตลกเนาะเอ้ยเนาะ
อ่า
จ้าเห็นบ่เอ้ยรถยนต์มาขายซ่อมและบ่เอ้ยซ่อมไปจังใดแล้ว
คุยกันคร่าวๆแล้วค่ะ
<laughs> สอสิสอจังใดซันเดเออ
ว้ายวันวันที่สิบสองเขาก็มาแล้วล่ะ
ที่จริงใหม่ๆมันง่ายมันแจ้งมันก็บ่เป็นอย่างเนี่ยมันง่ายกว่าซุมื้อ
สิบห้าเขาก็มาแม่
ค่ะพี่น้องเขาก็สิขายนะมันก็สิเรียนไปอันนี้น้องปลาย
ซุมื้อนี่บ่ได้กัน
น้องปลาย อันนี้น้องปลายของเราจ้า น้องปลายก็จะชื่อนะน้องปลายก็จะมาซื้อน้ำนะพี่น้อง น้องปลายวันนี้เอาน้ำอะไรดีคะโคกแก้วหนึ่งเนาะน้องปลายก็จะมาซื้อน้ำเป็นประจำค่ะพี่น้องเนี่ยร้าน